อ่ะคลิปนี้นะครับลุงช่างกลับมาเอาใจคนรักตู้คอนเทนเนอร์ เพราะยังมีคนสนใจเรื่องนี้อยู่เยอะนะครับลุงช่างเคยทำคลิปเกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์ไปละ คลิปหนึ่งนะครับแต่มันยังมีประเด็นอีกหลายข้อนะที่มันเกี่ยวข้องและน่าสนใจลุงช่างก็เลยตัดสินใจว่าทำคลิปอีกคลิปหนึ่งถือว่าเป็น part 2แล้วกันต่อจาก part แรกนะครับที่เกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์อันเนี้ยมีทีเด็ดมากจะเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบด้วยเดี๋ยวตามลุงช่างไปดูกันว่ารายละเอียดที่เพิ่มเติมมีอะไรบ้าง ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นลุงช่างกลับไปทวนก่อนสำหรับบางคนอาจจะยังไม่ได้กลับไปดูคลิปที่เกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์ของลุงช่างนะจำไว้นะกลับไปดูของลุงช่างนะหรือบางคนดูแล้วอาจจะนานแล้วลุงช่างทวนให้นิดนึงตอนนั้นลุงช่างพูดถึงอะไรบ้างนะครับก็มีประมาณ 5 ข้อหลักๆแล้วกันก็พูดเกี่ยวว่าทำความรู้จักตู้คอนเทนเนอร์ ที่มาที่ไปตู้คอนเทนเนอร์นะครับโครงสร้างของตู้เราทำอะไรกับตู้ได้บ้างเจาะได้ไหมตัดได้ไหมอะไรได้บ้างเนี่ยพูดไปหมดแล้ว ต้องทำฐานรากหรือเปล่ามีคนถามก็ตอบไปแล้วแล้วก็ต้องขออนุญาตก่อสร้างหรือเปล่าก็ตอบไปในคลิปนั้นแล้วเอางี้ละกันลุงช่างขึ้นการ์ดไว้ให้นะครับกดกลับไปดูคลิปแรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดู part ที่2ที่ลุงช่างจะพูดต่อไปอีกทีหนึ่งทีนี้ part ที่2เนี่ยที่อาจจะไม่เรียกว่าหลงลืมหรอกเพราะ part แรกมันเป็นการแนะนำข้อดีข้อเสียตู้คอนเทนเนอร์แต่ part ที่2เนี่ยในเมื่อเราสนใจอยากจะใช้ตู้คอนเทนเนอร์จริงๆเนี่ยมันควรจะมีต้องรู้อะไรเพิ่มเติมบางอย่างลุงช่างก็ไล่มาอีก5ข้อรวมกับ part แรกก็เป็น10ข้ออันนี้ part นี้ก็เป็น5ข้อหลังนะครับอ่ะอันแรกเราจะพูดถึงเรื่องการออกแบบ เราอ่ะเคยเห็นแล้วล่ะหลายคนต้องเคยเห็นว่าตู้คอนเทนเนอร์เอามาทำสำนักงานเอามาทำบ้านอาจจะเคยเห็นของจริงเห็น แบบในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยแต่จริงๆลุงช่างเชื่อว่า สิ่งที่เราเห็นน่ะมันยังไม่ครบถ้วนหรอกจริงๆตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันเอาไปเขาเรียกว่าประยุกต์หรือเอาไปพัฒนาในการออกแบบเนี่ยเยอะมากทีนี้ง่ายที่สุดที่จะทำให้พวกเราเห็นภาพนะลุงช่างจะแนะนำแหล่งที่เราจะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดดูว่าเขาจัดแปลนยังไงดูเห็นรูปเลยอ่ะพูดง่ายๆว่าเขาทำยังไงกับตู้คอนเทนเนอร์ได้บ้างลุงช่างแนะนำให้เราเข้าไปที่ Pinterest นะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลยเนี่ยตัวอย่างที่ลุงช่างเปิดให้ดูเนี่ย เข้าไปดูรูปเลยโอ้โหเขาทำแบบ คุณจะนึกไม่ถึงเลยว่าเฮ้ยมันเอามาทำแบบนี้แบบนี้ได้การที่เข้าไปดูแบบนี้มันทำให้เรามีไอเดีย นึกออกไหมครับเพราะบางทีเรานึกไม่ออกไงเพราะเราไม่เคยเห็นเราก็จะนึกไม่ออกเราก็จะนึกได้แค่ว่าเอาตู้คอนเทนเนอร์มาเจาะใส่ประตูหน้าต่างทื่อๆอะไรแบบนี้แต่พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บมันจะทำให้เราอะ สามารถจะ ทำไอ้นี้ได้ <coughs> ทำเขาเรียกว่าความต้องการของเราได้นะอันนี้ก็คือเรื่องของการออกแบบนะครับ มันเอาไปใช้ได้เยอะมากอ่ะอันที่2ที่ลุงช่างจะบอกก็เมื่อกี้บอกไปแล้วล่ะก็คือหาได้จาก Pinterest ตัวหลักเลยนะที่เวลาเราหาอะไรพวกนี้พิมพ์ Pinterest ก่อนให้เข้าไปที่เว็บของ Pinterest ก่อนเสร็จแล้วก็พิมพ์แบบนี้เลยบ้าน ตู้คอนเทนเนอร์แบบบ้านตู้คอนเทนเนอร์เดี๋ยวขึ้นมาพลึบเลยแล้วคุณก็ค่อยไล่ไปไล่ไปอยากดูอะไรก็ไล่ไปชอบอันไหนก็ save แบบเอาไว้มีปรงมีแปลนมีรูปโอ้ที่เขาสร้าง before after อะไรเนี่ยขึ้นตัวอย่างให้ดูไว้เสร็จสับเลย นั่นนี่คือข้อที่2ก็คือแหล่งที่มาจริงๆใน เมืองไทยก็มีคนทำหลายเขาเรียกหลายบริษัทหลายเว็บไซต์เหมือนกันลุงช่างเปิด search เข้าไปคุณก็จะเจอแล้วครับ30 ไอเดียบ้านตู้คอนเทนเนอร์60 ไอเดียบ้านตู้คอนเทนเนอร์มีคนทำไว้เยอะก็ลองเข้าไปดูของเขาได้นะครับเพื่อจะก่อให้เกิดไอเดีย ข้อที่3คุณต้องรู้ข้อนี้ด้วยว่าการที่คุณเอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำเนี่ยวัสดุที่คุณจะเอามาใช้ประกอบกับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยอะไรที่ใช้ได้อะไรที่ไม่ควรใช้ ที่ใช้ได้นะครับแน่ๆเอาอันแรกก่อนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันเป็นเหล็กอันนี้เคยพูดไปแล้วไปดูคลิปแรกนะครับตู้คอนเทนเนอร์มันเป็นเหล็กองค์ประกอบเป็นเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนที่จะเอามาต่อเติมเสริมแต่งกับมันทำโครงสร้างอะไร ที่ใช้ได้และไม่ใช่ใช้ได้หรอกที่ต้องใช้เลยก็คือเหล็กเป็นหลักเพราะฉะนั้นมันสามารถจะไปเสริมไปเติมไปตัดไปต่อได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น องค์ประกอบหลักที่เราเอามาใช้กับงานตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็คือเหล็กอันแรกนะครับอันที่2ก็คือว่าพวกผนังพื้นอะไรต่างๆที่เราจะเอามาใช้เนี่ยจะเป็นกลุ่มของผนังเบาทั้งหมดจะเป็นซีเมนต์บอร์ดจะเป็นยิปซัมจะเป็นไม้อัดจะเป็น อะไรก็ตามนะครับลามิเนตทุกอย่างที่อยู่ในกลุ่มผนังเบาเนี่ยเอามาใช้ได้หมดเพราะว่า ตู้คอนเทนเนอร์ก็เป็นกลุ่มเดียวกับบ้านน็อกดาวน์ นะครับโครงสร้างเป็นเหล็กมีการให้ตัวเพราะฉะนั้นวัสดุที่จะต้องเอามาใช้ก็จะต้องรองรับการให้ตัวได้ในระดับหนึ่ง เราก็จะใช้พวกนี้นะครับอลูมิเนียมกระจกได้หมดนะครับอ่ะกลุ่มที่ไม่ค่อยจะถูกนำมาใช้อย่างนี้ละกันก็คือคอนกรีตเราจะไม่นิยมเอาคอนกรีตมาผสม มาทำพื้นมาเทบนหลังคา1น้ำหนัก2ก็คือว่ามันให้ตัวไม่ได้คอนกรีตให้ตัวไม่ได้งานอิฐก่อจะไม่ค่อยเอามาประกอบนะครับถ้าจะเอามาใช้ก็มาใช้เป็นชั้นล่างและตู้คอนเทนเนอร์อยู่ชั้นบนอย่างนี้โอเคแต่ถ้ามาเป็นองค์ประกอบที่แทรกอยู่ในระหว่างตู้คอนเทนเนอร์ก่อใน เจาะคอนเทนเนอร์แล้วเอาอิฐไปก่ออย่างนี้เราจะไม่ทำกันนะครับกลุ่มที่แข็งแต่เปราะหรือพูดง่ายๆก็จะไม่ถูกนำมาใช้อ่ะพอเรารู้งี้เราก็นึกภาพออกแล้วเวลาเราจะอ๋อเราเปิดแล้วใส่กระจกเปิดแล้วใส่เฟรมอลูมิเนียมเปิดแล้ว พื้นเราใช้ไม้อัดก็ได้ใช้ตัวซีเมนต์บอร์ดปูก็ได้ปูลามิเนตก็ได้ปูกระเบื้องได้ แถมให้อีกนิดนึงมีคนติดใจว่าแล้วห้องน้ำทำไงครับห้องน้ำทำได้นะครับตู้คอนเทนเนอร์ทำได้นะครับ เพียงแต่จะไปลดระดับอะไรเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้มีข้อจำกัดนะแต่ที่เราทราบข้อสำคัญคือที่คนสงสัยคือแล้วตรงที่อาบน้ำอ่ะมันจะทำยังไง มันจะรั่วมันจะเปียกไหมง่ายนิดเดียวใช้ตู้อาบน้ำครับนะครับมันเป็นตู้มีถาดรองอะไรเรียบร้อยมีแค่รูเดนเจาะรูเดนทะลุพื้นตู้ออกไปจบแหละเห็นไหมครับที่เหลือมันเป็นส่วนแห้งหมดเห็นไหมชักโครกก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเป็นส่วนแห้งนะครับส่วนเปียกมีแค่ตรงอาบน้ำก็ทำเป็นตู้อาบน้ำไม่ได้ทำเป็นนะครับซื้อตู้อาบน้ำมาตั้งจบเลยเห็นไหมเพราะนั้นใช้ได้นะครับใช้ได้ทำอะไรได้อีกเยอะแยะนะครับข้อ4รู้แหล่งรู้วัสดุที่จะใช้รู้ข้อจำกัดอะไรต่างๆหมดแล้วเฮ้ยตัดสินใจแล้วนะครับอยากจะทำบ้านของเราอะไรจะบ้านหลังแรกวันที่2อะไรด้วยตู้คอนเทนเนอร์เอาละทำไงถ้าเป็นบ้านยังพอนึกออกเอาขีดขีดเขียนเขียนได้อยากได้ห้องนอนแบบนั้นแบบนี้วิธีการก็คือว่าเรารู้ไซส์ตู้คอนเทนเนอร์จำได้ใช่ไหมครับลุงช่างบอกไปแล้วนะครับ2เมตร50ยาว6เมตรยาว12เมตรเหมือนเราเอากล่องโมเดลขึ้นมากล่องหนึ่งคุณก็นึกถึงกล่องนี้แล้วคุณบอกคุณจะมีหลายๆกล่องคุณก็ลองเอามาวางดูวางประกบกันวางขวางกันวางซ้อนกันนี่คือหลักการเลยเพราะว่าข้อจำกัดของมันคือไซส์คือขนาดของตู้ที่มัน fix เพราะฉะนั้นคุณเหมือนเล่นของเล่นนะครับจับเลโก้แล้วคุณลองวางดูวางท่านี้วางท่านี้วางท่านี้ คุณจะได้อะไรรู้ไหมคุณจะได้บ้านคุณที่เป็น mass ออกมาเรียบร้อยละ เสร็จแล้วก็อย่างที่บอกคุณดู Pinterest มาแล้วนี่คุณก็ค่อยไปดูข้างในว่าไอ้ตรงกล่องนี้คุณจะใช้เป็นห้องนอนเขาจัดยังไงคุณเอาห้องน้ำไว้ไหนเห็นไหมครับแค่นี้คุณก็เริ่มออกแบบบ้านของคุณเองได้เบื้องต้นนะเบื้องต้นนะครับออกแบบได้เอาความต้องการของคุณใส่เข้าไปได้แล้วขั้นต่อไปคือคุณแค่เอาตรงนี้แหละ ไปต่อยอดกับสถาปนิกหรือวิศวกร นี่คือวิธีการถ่ายทอดความต้องการของคุณที่ดีที่สุดแทนที่คุณจะไปนั่งบอก เอาแบบโน้นแบบนี้เฮ้ยคุณ เอาดินสอเขียนเพราะคุณรู้นี่กล่องนี้ซ้อนกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้ชั้นล่างนะครับเอา3กล่องวางเป็นรูปตัวยูพอชั้นบนผมจะเอากล่องขวางนี้ขวางนี้ คุณสามารถจะใช้จินตนาการของคุณได้เต็มที่เลยนะครับแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่พวกแบบเขาไปทำให้มันเป็นจริง มาเติม detail อาจจะต้องปรับแก้บางอย่างนะฮะอาจจะต้องเสริมโครงสร้างบางอย่างก็เป็นหน้าที่ของผู้ออกแบบอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับโดยกระบวนการนี้คุณก็จะได้บ้านตู้คอนเทนเนอร์ที่สวยแข็งแรงแล้วก็เป็นไปตามความต้องการของคุณข้อสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้อยู่แล้วข้อนี้สำคัญมาก ลุงช่างเคยพูดไปว่าเฮ้ยคนนะเข้าใจผิดว่าเอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำมันจะถูกกว่าบ้านไม่ใช่นะครับตู้คอนเทนเนอร์เอามาทำหารออกต่อตารางเมตรออกมาแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ถูกกว่าบ้านดีไม่ดีถ้าใส่เขาเรียกอะไรอะใส่ฟังก์ชันใส่ความต้องการเข้าไปเยอะๆเนี่ยแพงกว่าด้วยซ้ำไปคิดง่ายๆเลยคุณต้องคิดงี้ว่าไม่ได้ถูกกว่าบ้านนะครับ 15,000 ขึ้นมาอยู่แล้วเฉลี่ยต่อตารางเมตรนะครับ 15,000 บาท ถึง 20,000 20,000 กว่าอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้น อย่าเลือกทำบ้านตู้คอนเทนเนอร์เพราะราคา ถ้าคุณเลือกแบบนั้นคุณก็จะได้จริง ๆ เหมือนกัน คือได้กล่องมาเฉยๆ คือแน่นอนไปซื้อตู้ถูกๆมาทำน้อยๆ แต่งน้อยๆ ก็จะอาจจะถูกกว่าบ้าน แต่คุณก็จะได้มีข้อจำกัดเยอะเห็นไหมแต่ถ้าคุณแบบเอามาทดแทนบ้านจริงๆเนี่ยที่ใช้ได้เลยเนี่ยคุณต้องวางราคาไว้ว่าไม่ได้ถูกกว่าบ้าน เพียงแต่ว่าเลือกใช้เพราะชอบ เพราะอยากจะให้รูปแบบมันออกมาแบบนี้ถ้าแบบนี้ถือว่าไม่ผิดอะไร เห็นไหมครับ 5 ข้อหลังเอาไปต่อกับ 5 ข้อแรก เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ดู part แรกลุงช่างแนะนำไปดู part แรกก่อนลุงช่างพูดไว้ละเอียดมากนะครับ 5 ข้อแรกที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ 5 ข้อหลังของคลิปนี้เอามาต่อกัน ก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์เพียงพอสำหรับ ตู้คอนเทนเนอร์ที่เอามาทำอาคารพักอาศัย หรือบ้านหรือสำนักงานหรือร้านกาแฟหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการ เห็นไหมครับอ่ะต่อจิ๊กซอว์ต่อข้อมูลให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ขอมาสำหรับตู้คอนเทนเนอร์ถือว่าลุงช่างถือว่าครบแล้วล่ะ นอกเหนือจากนี้ก็คงเป็นรายละเอียดเรื่องการออกแบบไปแล้วนะครับ ความรู้แบบนี้ถ้าเห็นว่าดีอย่าลืม สะกิดเพื่อนส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ส่งต่อไปให้คนที่เรารู้จักนะครับ ฝากช่องลุงช่างไว้เหมือนเดิม แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ